ปฏิบัติการทดลองที่ 7 ส่วนประกอบของวงจรไฟฟ้ากำลัง อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะครับ ตัวแรกนะฮะตัวนี้นะครับก็คือตัว Variac นะครับ หรือว่าแหล่งจ่ายพลังงานปรับค่าได้ตัวนี้ นะครับ อันนี้คือตัวแรก ที่เราจะเอามาใช้ในการปรับค่าของแรงดันนะฮะ จากนั้น ถ้าดูจากในรูปด้านบนนะครับ ตัวที่ 2 ก็คือตัว วัตต์มิเตอร์นะฮะตัววัตต์มิเตอร์ตัวนี้นะครับ P1 นะฮะ P1 ของเราก็จะใช้ตัว Digital Power Meter ของเรานะฮะตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะสามารถแสดงผลได้ หลายอย่างนะครับ ค่าวัตต์ค่ากระแสค่าแรงดันนะครับ ค่า power factor ได้หมดเลยนะครับ ซึ่งก็จะ ทำให้นักศึกษาสะดวกในการใช้งานนะครับ และการอ่านค่านะครับ ตัวที่ 3 นะครับก็คือตัว หม้อแปลงที่เราใช้ในการวัดนะครับ สัญลักษณ์คือตามนี้นะครับที่ผมวงไว้นะครับ ของจริงคือตัวนี้นะฮะของจริงคือตัวนี้นะครับ ด้านไฟเข้าก็จะเป็นด้าน 110 โวลต์นะฮะด้านไฟออกเป็น 220 โวลต์นะครับ ตัวต่อไปนะครับตัวแอมมิเตอร์นะฮะตัวแอมมิเตอร์ของเรานะครับ อันนี้เราก็จะใช้ตัวแคมมิเตอร์ตัวนี้นะครับ ใช้ในการ วัดนะครับ ทั้งแรงดันและก็ทั้งกระแสนะครับ ตัว วัตต์มิเตอร์นะครับวัตต์มิเตอร์ตัวนี้ <coughs> ก็คือตัวนี้ของเรานะครับ ส่วนแผงหลอดไฟนะฮะแผงหลอดไฟก็คือตัวนี้นะครับ แผงหลอดไฟ อันนี้คืออุปกรณ์ที่เราใช้ทั้งหมดในการทดลองนี้นะครับ ผมจะแนะนำเป็นตัวตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้ละเอียดขึ้น ตัว Variac นะฮะ Variac หรือว่าตัว Auto Transformer ตัวนี้นะครับ ชื่อในทางการค้าของบริษัทนี้เขาเรียกว่าเป็น Slide Regulator นะครับ การใช้งานเราก็จะต่อไฟเข้าที่ทางด้าน 220 โวลต์ตรงนี้ นะครับ จากนั้นเราก็กดสวิตช์ on off นะครับ แล้วก็ หมุนตัวนี้ครับเพื่อให้ได้แรงดันตามที่เราต้องการ นะครับ ส่วนขั้ว output เราก็จะต่อจากปลั๊กตรงนี้นะฮะเขาก็สามารถปรับแรงดันได้ตั้งแต่ 0 จนถึง 240 โวลต์นะฮะ อันนี้ก็คือการใช้งานของเราตรงนี้ ต่อไปนะครับหม้อแปลงที่ใช้ในการทดสอบ หม้อแปลงที่ใช้ในการทดสอบก็คือขนาด 120/240 โวลต์นะครับ พิกัดกำลังคือ 250 VA นะครับ ด้านไฟเข้าก็จะเขียนชัดเจนว่าเป็น 110 โวลต์นะฮะ ด้านไฟออกก็เขียนชัดเจนว่าเป็น 220 โวลต์นะครับ เราสามารถที่จะหากระแสได้นะครับกำลังไฟฟ้าปรากฏนะครับของเขาคือค่า S นะครับหรือ apparent power คือ 250 VA นะครับเราก็หาจากสูตรกระแสไฟฟ้าด้านปฐมภูมินะครับก็คือ หากระแสนะฮะเราก็เอา VA หารด้วยค่าแรงดันนะครับ250 หารด้วย 110 ก็จะได้ประมาณ 2 แอมป์กว่าๆนะครับ 2.27 แอมป์ กระแสทางด้านไฟออกหรือทุติยภูมินะครับก็ 250 VA หารด้วย 220 โวลต์นะครับ ก็จะได้ 1.14 แอมป์นะครับ ตัวนี้คือ Digital Power Meter นะครับซึ่งการใช้งานเราก็จะ ต้องต่อไฟเข้านะครับและเอา สายไฟที่เราจะทำการวัดกระแสมาสอดเข้าในรูตรงนี้นะครับ ค่าที่เขาแสดงมีอะไรบ้างครับมีค่าแรงดันนะครับค่า V นะฮะค่ากำลังไฟฟ้านะครับ W นะครับค่ากระแสนะฮะ ค่า power factor นะครับค่ากิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับแล้วก็ความถี่นะครับมีแสดงผล6ค่านะครับ วัด1ตัวได้6ค่าเลยอันนี้จะสะดวกนะครับในการใช้งาน ตัวนี้คือวัตต์มิเตอร์ที่เราเคยใช้อยู่แล้วนะครับในการทดลองนี้เราจะเลือก range ที่1แอมป์นะครับ และ240 โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นตัวคูณของเราก็คือ2นะครับนะฮะเราจะในการทดลองค่าที่อ่านได้เราจะต้องคูณด้วย2นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นมัลติมิเตอร์หรือ clamp meter ของเรานะครับซึ่งเราเคยใช้อยู่แล้วนะครับอันนี้คงไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติมอะไรนะครับ แผงหลอดไฟนะครับก็จะมี หลอดไฟอยู่3ขนาดนะครับเราก็ต่อสายไฟเข้ามาในจุดสีดำและสีแดงตรงนี้นะครับจากนั้นเราก็ ปิดเปิดสวิตช์นะครับด้านล่าง3ตัวหลอดแรกก็จะเป็นหลอด40วัตต์นะครับ ควบคุมจากสวิตช์ทางด้านซ้ายมือนะครับหลอดกลางเป็นหลอด60วัตต์นะครับ ควบคุมจากสวิตช์ตรงกลางและหลอดขวาสุดก็จะเป็นหลอด100วัตต์นะครับควบคุมจากสวิตช์ตัวขวาสุดนะครับ อันนี้คือการต่อวงจรทางฝั่ง ด้านไฟเข้าหรือด้านปฐมภูมินะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการต่อตามนี้เลยนะฮะ อันดับแรกเราก็เอา ตัวปลั๊กเนี่ยนะฮะปลั๊กเสียบเข้าไปที่ตรงนี้นะครับกับตรงนี้นะฮะอันนี้ต่อง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็ สายของตัว power meter เราก็เสียบคู่กันไปกับตัว ที่ออกจาก output ตรงนี้นะฮะ นะครับง่ายมากเลยนะครับ ทางด้านไฟออกหรือทางด้านทุติยภูมินะครับ เราก็ต่อสายจากหม้อแปลงนะฮะต่อสายจากหม้อแปลงมา หาตัววัตต์มิเตอร์นะครับตัววัตต์มิเตอร์ของเรานะฮะอันนี้ก็คือตัว P2 นะครับใน รูปวงจรเล็กๆที่อยู่ด้านล่างนะครับ โดยสายจากขั้ว 220 โวลต์นะครับก็จะมาเข้าที่ขั้วบวกลบนะฮะ บวกลบของตัววัตต์มิเตอร์นะครับ อีกอันหนึงก็จะไปเข้าที่ voltage coil นะครับที่ 240 โวลต์นะฮะตรงนี้นะครับ ส่วนสายออกนะครับก็ออกจากขั้ว 1 แอมป์นะครับ นะฮะและออกไปจากขั้ว 240 โวลต์เหมือนกันนะครับ ก็จะมาต่อเข้ากับตัวแผงหลอดไฟนะฮะ2เส้นนะครับ รูปนี้เป็นรูปวงจรที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ถ้าเรา ต่อไฟเข้านะครับ เราจะวัดอะไรบ้างนะครับ เราจะไล่จากตำแหน่งที่เป็นโหลดเป็นศูนย์ก่อนนะครับ ตรงนี้นะฮะ โหลดศูนย์ก็คือสวิตช์ทุกตัวยังไม่เปิดนะครับ อันดับแรกเราจะต้องปรับค่า V1 นะครับ ให้ power meter เนี่ยนะฮะ อ่านได้เท่ากับ 110 โวลต์นะครับ และจะต้องปรับให้ได้ 110 โวลต์ ตลอด ทุกค่าในตารางนะครับ ค่า I1 เราก็อ่านจากตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ค่า P1 ก็อ่านจากตัวนี้นะครับ ส่วน V2 นะฮะ V2 เราจะใช้ตัว โวลต์มิเตอร์นะครับ หรือตัว clamp meter ของเรามาวัดที่ตำแหน่งนี้นะครับ V2 นะฮะ วัดที่แผงหลอดไฟนะครับ นะฮะอันนี้คือค่า V2 นะครับ I2 ละฮะ I2 เราก็อ่านจากตัว clamp meter ตัวนี้ นะครับ I2 อ่านจากตรงนี้ได้เลยนะครับ P2 อ่านจากค่าวัตต์ของเรานะครับ อย่าลืมคูณด้วย2นะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการวัดค่า เดี๋ยวเราจะมาดูการคำนวณนะครับ ว่าต้องอ่านอะไรบ้าง การคำนวณนะครับ เราก็จะดูจาก ช่องตารางด้านขวามือนะครับ ที่เขียนว่าคำนวณนะครับ เริ่มจากค่า transformer ratio นะครับ transformer ratio ช่องนี้นะครับ อ่านจาก V1 หารด้วย V2 นะครับ ค่า K นะฮะ ค่า loss ของหม้อแปลงนะครับ ค่า loss ของหม้อแปลงนะฮะ ค่า power factor นะครับ ค่า power factor หาได้จาก P นะครับ หารด้วย VI นะฮะ P หารด้วย VI ถ้าเป็นด้านปฐมภูมินะครับ ก็คือส่วนที่เป็นเลข1ตรงนี้นะฮะ ส่วนที่เป็นทุติยภูมินะครับ ทุติยภูมิก็คือที่ตัวห้อยเป็นเลข2นะครับ ประสิทธิภาพก็หาจากสูตรนี้ได้เลยนะครับ เราก็บันทึกลงในตารางนะครับ ค่าที่เราคำนวณได้ จากนั้นเราก็ มาเขียนกราฟนะครับ ตอนที่เราจะทำรายงานเราก็มาเขียนกราฟนะครับ กำลังของโหลดนะครับกำลังสูญเสียเป็นไฟฟังก์ชันของกระแส I2 นะครับ โดยในกราฟเราจะให้แกนตั้งเป็นค่าของ P2 นะฮะ ค่าของ P2 นะครับ ส่วนแกนนอนก็จะเป็นค่าของ I2 นะฮะ ส่วนกำลังสูญเสียนะครับเราก็จะให้เป็น P loss นะครับซึ่งอยู่ในแกนตั้งเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราพลอตกราฟออกมานะครับก็จะได้2เส้นนะครับ นะฮะ I2 กับ P2 นะครับก็โดยใช้ ค่าคู่นี้นะครับ นะฮะ แล้วก็เอาตัว loss มาคิดด้วยนะครับ นะฮะก็จะได้ตารางนี้ออกมา จากนั้นเดี๋ยวเราจะมา ทดสอบเรื่องของ กระแสไฟฟ้ารั่วนะครับกระแสไฟฟ้ารั่ว ก็จะมี ตัวอุปกรณ์ให้เราทดสอบนะครับก็จะมีตัว ELCB นะครับหรือว่าตัว Earth Leakage Circuit Breaker นะฮะมีอยู่หลายตัวนะครับทั้งแบบ ที่เป็น แบบปรับค่าได้นะครับอันนี้ปรับค่าได้นะครับอันนี้เป็นแบบค่าคงที่นะฮะตัวนี้ก็จะตั้งได้ค่าเดียวนะครับ นะฮะทดสอบแค่ว่ามันตัดหรือไม่ตัดนะครับ นะฮะอันนี้ก็เป็น วงจรทดสอบของเรานะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำไปพร้อมกันนะครับทำไปพร้อมกันนะฮะก็จะมีอุปกรณ์หลายอย่าง นะครับอันนี้เป็น ตัวต้านทานนะครับซึ่งผมเอามาต่ออนุกรมกันนะครับก็จะมีหลายๆค่านะครับ5กิโลโอห์มนะฮะ7กิโลโอห์มนะครับ12กิโลโอห์มอยู่ตรงนี้นะครับ15นะฮะ20 30นะฮะ40 50 60และ70กิโลโอห์มนะครับอันนี้ค่าก็จะ ตัวนี้คือตารางที่เราจะใช้ในการทดสอบนะครับซึ่ง ก็จะสัมพันธ์กับ ค่าที่อยู่ในแผงทดลองเมื่อกี้นะครับ ด้าน ตัวเลขสีแดงนะฮะตัวเลขสีแดงตรงนี้นะครับก็คือค่าความต้านทานที่เราจะไปตำแหน่งที่เราจะไปแตะนะครับว่าเราจะแตะที่เท่าไหร่นะครับ 70K 60K นะฮะตามที่ตัวเลข ที่อยู่ในแผงเมื่อกี้นะครับส่วน คำว่าเซนนี่คือยี่ห้อของตัว เครื่องตัดไฟรั่วนะครับนะฮะ ใน อันนี้เราจะมีอยู่2อันนะครับก็คือยี่ห้อเซนกับยี่ห้อเซฟทีคัตนะครับในตารางตรงนี้ผมเป็นยี่ห้อเซนนะครับซึ่งจะตั้งค่าตามนี้ครับก็จะมี 5 มิลลิแอมนะฮะ10 มิลลิแอมเดี๋ยวเราจะได้ปรับไปหลายๆค่านะครับแล้วเราก็ทำการ แตะไปที่ตำแหน่ง R ต่างๆนะครับเนี่ยนะฮะ15 20 25 30นะครับ ส่วนตัวใสเมื่อกี้นะฮะที่อยู่ในสไลด์ก่อนหน้านี้นะครับก็จะตั้งไว้คงที่คือ 30 มิลลิแอมนะครับเราก็จะ ทดสอบดูโดยการปรับ แตะค่าความต้านทานต่างๆนะครับว่าเขาจะตัดที่ตำแหน่งเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะเราจะได้ทราบว่าแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นนะครับเขาจะมีความไวในการตัด แบบไหนยังไงนะครับ